เออ
อะไรนะอ่อนหมดไม่เชื่ออุ้มขึ้นมาเคาะเนี่ยไม่รู้สึกเลย ชาไปทั้งตัวชา ช่วยกันนิดนึงแหมนี่น้ำใจนักกีฬา
เขาว่ายน้ำมานานหรือยังฮะ
ว่ายมาประมาณ 2,000 ปีฮะ
รอ 2,000 ปีโอ้โหนั่นคนหรือไดโนเสาร์ฮะน่ะ
มันเกิดมานานแต่มันโดนยักษ์สาบ
โอ้นี่แข็งไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เคาะเด้ เนี่ย แข็งหมดไม่รู้สึกชา
คางก็ชานะฮะ โอ้เพื่อหอยทอดเมียอย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้สึกหรอก นักกีฬาของเราทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว
ไทยเราส่งไปแข่งที่อะไรสมุทรปราการอะไรที่ไหนนะ
สมุทรปราการกีฬา เชียงใหม่เปล่า
ไปเที่ยวสมุทรปราการก่อนแล้วถึงไปแข่งเชียงใหม่
น
ชุดนี้เลยเนี่ยชุดนี้เลยี่
ชุดซีเกมป่ะเนี่ย
จ้า
จะ เป็นไรอ่ะ
อ๋อเขาเป็นอัมพาต
เรามาโชว์ตัวตำหาอะไรเป็นอัมพาต
เขานี่น้ำใจนักกีฬาแพ้เป็นพระชนะเป็นอะไรนะนักกีฬาที่เขาไป
นี่ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
เนี่ยเขาจะเป็นอัมพาต
ขนาดเป็นอัมพาตยังมาโชว์ตัวอยู่เนี่ย
ว่ายน้ำไฟช็อตแข็งนี่เลยเอามาโชว์กันหน่อยนึง
เลยเหรอโอ้โหนี่นักว่ายน้ำเหรอเนี่ย
ฮะจับได้อ่อนไปทั้งตัว
อ่อนทั้งตัวจริงหรือเปล่า
พวกเปียกลองอุ้มเลย
ไม่เชื่อ
อ่ะคุณช้างลอง
โอ้โหขนาดโดนไฟช็อตในสระน้ำนะฮะ
เอามาโชว์เนี่ยนักกีฬาไงนักกีฬา
โอ้มีจิตใจเป็นนักกีฬาจริงๆนะอ่อนหมดเลยขนาดไม่มีสติสตังเลยนะพระเจ้าคุณเอ้ย
อ่อน ฮะ จับวางท่าไหนไปอยู่ท่านั้นหมด อะไร เห็นไหม อ่อนหมดละ
โอ้
เห็นไหมอ่อน
นี่ผู้หญิงผู้ชายฮะ
ผู้หญิง
ทำไมขนจักรแล้เต็มเลยครับ
ว่ายมากตะไคร่เกาะนักกะแล
แกไม่รู้เรื่อง
เรียกยาก
ทำไม
ฮ่องกงเขากำลังนิยมนะเนี่ย
นิยมอะไร
เนี่ยมีขนจักรแร้หน่อยๆและยิ่งมีขี้เต่านิดๆนะ
พูดซะปกบวหน้าผ่าน
เนี่ยอ่อนจริงๆไม่
ไม่เชื่อวางท่าอื่นอ่อนจริงเปล่า
เอาไม่ใช่คุณช้างลองเนี่ยจับพลาดยังไงไปหมดเลย ก้องคงก้องคงเนี่ยไม่รู้สึก นะ
เฮ้ย
เงา
อะไร
โอ
ไม่รู้ก็มันอ่อน้ไปทั้งตัว
น้ำใจนักกีฬาจริงๆอะ
แขนยังแข็งอยู่เลยนะ
ไอ้จะขอบเตียงเอาเนี่ย
ไม่ใช่
ระวังหน่อยไว้ไอ้หา
จะจัดท่าอ่อนหมดอะไม่รู้สึกดากระวังดากออก
เอ้ย
พอดากออก
ไอ้นี่บิดแล้วเนี่ยบิดแล้วเนี่ย
อะไรนะอ่อนหมดไม่เชื่ออุ้มขึ้นมาเคาะเนี่ยไม่รู้สึกเลย ชาไปทั้งตัวชา ช่วยกันนิดนึงแหมนี่น้ำใจนักกีฬา
เขาว่ายน้ำมานานหรือยังฮะ
ว่ายมาประมาณ 2,000 ปีฮะ
รอ 2,000 ปีโอ้โหนั่นคนหรือไดโนเสาร์ฮะน่ะ
มันเกิดมานานแต่มันโดนยักษ์สาบ
โอ้นี่แข็งไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เคาะเด้ เนี่ย แข็งหมดไม่รู้สึกชา
คางก็ชานะฮะ โอ้เพื่อหอยทอดเมียอย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้สึกหรอก
โอ้ตรงนั้นมันชาผิดปกติหรือเปล่าฮะเนี่ย
อ๋อโอ้โหเฮ้ยไปโดนสงสัยโดนตุ่มอะไรวะ
ฮะ
ตุ่มอะไรวะ
ตุ่มดอก
ตุ่มสะพัดซ้ำ เฮ้ยจัดดีๆสงสารเด็กมัน
คือผมเอาไปเก็บก่อนดีกว่าครับผมขอสัมภาษณ์คนอื่นก่อนนะแม่ตายคนอย่างนี้ยังเอามา
เดี๋ยวผมอุ้มให้ระวังลูก ไหวไหมฮะ เอาทั้งตัวเอาพี่อัดเอา เขาเคยอยู่เขียงหมู
เขาเหรอ แล้วคนนี้เอ้ยถือบอลมานี่ ใครเนี่ย
นักบาสก็ไม่ใช่ถ้าถือบอลต้องเป็นนักบอล
ไม่ใช่เจ๊แว่นแน่นอน
ให้ทายว่าเป็นใคร
ไอ้นี่แหละไอ้ใครวะไอ้นี่กิติศักดิ์เสนาเมือง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูทรงผมเลยทรงผม
ตะวันศรีปาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่สนอ
บอกอักษรย่อเลย
อักษรย่อ
ขึ้นต้นออ่างลงท้ายฝอฝา
ฝอฝา
ขึ้นต้นออ่างลงท้ายฝอฝา
อันเฟด
อันเฟด
ไม่ใช่
ออ่างลงท้ายด้วยฝอฝา
ใครฮะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
เขาคืออาไฝฮะ
อาไฝ
อาไฝนี่เป็นหลานของป้ายศ ป้ายศเป็นป้าแท้ๆของผมอีกทีหนึ่ง
แล้วซีเกมมันไปอยู่ส่วนไหนของขอบสนามฮะ
ไม่ได้เล่นซีเกมไอ้นี่มันบอลสโมสร
อ้าวตายแล้วมาโชว์ตัวได้ยังไงเนี่ย
รู้ว่าอยู่สโมสรไหน
สโมสรอะไร
สโมสรพึ่งน้อย อ่ะลองร้องบอลสโมสร
อาลุนเบิกฟ้านกกาบอยบินออกหากินละแจ่มใสเราได้คืนสู่นาเจ้าขุนทองมาแล้วพี่เจ้าขุน
น่ารักนะฮะ อันนี้ไม่เป็นนะฮะอันนี้ไม่เป็น
ทำไมคะ
หน้าเลยอันนี้ดีกว่านะครับผม โอ้โห โอ้โห นักกล้ามแน่นอนใช่ไหมครับผม
ครับผมนักยกฮะ
ยกน้ำหนัก
ยกกระสอบข้าวสารครับ ผมเป็นจับกังครับ
เป็นจับกัง
จับกัง
แล้วมาทำไมเนี่ย
เมื่อวานนี้ไปที่ซอยจันทนาชาติครับ
เป็นยังไง
ไปยกปั๊บโอ้โหคนนี้แตกกันหึ่มเลยฮะ
ทำไมยกข้าวสารหล่นทับเขา
ยกเข้าบ้านเขาฮะ ครับ
โอ้โหทำไมมาขึ้นที่กล้าม
เล่นมากกล้ามขาฮะ
กล้ามขา
เขาเรียกกล้ามขานะครับ
นี่ยักหนักยกน้ำหนัก
ครับผม
ไอ้เจ้านี่จำได้แล้ว
ใครอะ
คนทำเหรียญทองได้มากที่สุดครับ
ใครอะพี่แว่น
แม่จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะฮะคนชื่ออะไรนะ
อ๋อ ลานปลาทูค่ะ
ลานปลาทู ลานปลาทู
อ๋อนี่ไงเขาที่แข่งที่ปอยเปตไง
อ๋อที่กวาดเหรียญทองมา19เหรียญทอง
กวาดมาหมดเลยค่ะ
เหรียญทองทั้งนั้น
กวาดพื้นค่ะ ทุกสนามกวาดมาแล้ว
กวาดมาแล้ว
ประธานโทษหนู
อะไร
หมุนรอบตัวเองหน่อยได้ไหม
หมุนรอบ
หมุนรอบหมุนรอบ เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวเลิกแล้วอย่าไปไหนนะ
ทำไม
ล่ะ
ถ้าเกิดมันไข่แล้วขอพี่ใบหนึ่ง
ตูดคนไม่ใช่ตูดเป็ด
ไม่ใช่เป็ดนะคะ
แม่พระเจ้าบักคนเอ้ยเนี่ยเรามาคุยกันเนี่ยกัน โดนต่อมตอแหลก็แล้ว
เฮ้ยจับแล้วร้องนี่โดนต่อ
จ้าครับ
แล้วข้างนี้อ่ะ
จุด
เฮ้ยทำไมนักกีฬาเป็นอย่างนี้ไม่รู้
ผมพยายามเลยนะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยแล้วนี่นะ
จุดสปาซัมคลายแม็กแล้วเนี่ย
จุดไคลแม็กเลย
รู้สึกจะมันเหมือนกัน
ต่อ
นี่ของยิ่งยงเขานะน่ะ
แล้วไวยพจน์เล่นอะไรไม่รู้
ไวยพจน์
เอาซะแก่เชียวพระโทษ
อันนี้เจ
เจมาจับโน้นจะจับนี่เดี๋ยวก็จับให้มา
จับโอ้โหจับของเจทำไม
โอ้ไม่จะบอกคุณเอ้ย เห็นอ้วนๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้นั่นขนาดแปะซะเนี่ย
อุ้ยหัวปลาช่อน
ยอดผักกระเฉด
อำอีกแล้วอำอีกแล้วออกทีวีทีไรอำทุกทีเลย
ตัวจริงเสียงจริง
เหรียญทอง
ได้มาเหรียญแรก
ท่าไหนที่ได้มา
อ๋อ ยิมนาสติกลีลาใหม่
ยิมนาสติกลีลาใหม่
ค่ะ
อยากให้โชว์สักหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
จริงอ่ะ
อยากดู
อยากโชว์ รู้นะอ่ะขอสักหน่อยฮะ
ได้
เรามาชมกันครับว่าสาวน้อยผู้นี้ เขากวาดเหรียญทองมาได้ยังไง ยิมนาสติกลีลาใหม่นี่เราต้องฝึกซ้อมกันนานไม่ใช่อยู่ๆจะมาเล่นกันง่ายๆไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้เกียรติ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เขาจะโชว์นั่นคือริบบิ้นครับ สวยงามน่ารัก
โอ้โห
เรามองให้เป็นภาพศิลป์นะเราจะเหมือนกับผีเสื้อที่บินชวัดเฉวียงอยู่บนยอดดอกไม้
แต่เขาคล่องแคล่วจริงๆนะฮะ
ไม่งั้นเขาไม่กวาดเหรียญทองเขารับปะทางโน้นเลย ขออภัยนะครับประมาครับ
อ๋อคนเยอะ
รู้ว่ามาอัดวิดีโอนี่เขาประมาเลยนะฮะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมข้อมือ สังเกตที่ข้อมือนี่เขาต้องไวมาก
ต้องแจกไพ่บ่อยๆแจกไพ่บ่อยแล้วข้อมือเนี่ยชวัดเฉวียงเลยครับผม ท่านี้ที่เขากวาดเหรียญทองมาก็ให้กับประเทศไทย
ไป
ช่วยหน่อยครับโอ้ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะ
มีอุปกรณ์อื่นอีกเหรอ
นี่คือ เด็กๆลูกๆของท่านเรียกฮูลาฮุก
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
ห่วง
อ๋อตอนนี้น้องเขาใส่ห่วงแล้วเหรอ
ห่วงยางที่เขาจะมาโชว์นะฮะ
ห่วง
ท่าแรกคือกระโดด แม่ไม่ติดตูดเลยขนาดตูดงอนนะฮะ
โอ้เขาทำได้ไงฮะเนี่ย
ฝึกซ้อม8 ปีเต็มๆ ดูครับเขาโดดลากกัน
อ้าว
ถุย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์ กดรัวรัวรัวกดกดกด